สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 12 นะคะ หลังจากที่เราถักขยายนะคะ อย่างที่บอกว่า ถ้าถักตามครูนะคะ ลายนี้มันจะขยายไปในตัวนะคะ มันจะขยาย ด้านอก แล้วก็มันก็จะขยายด้านแขน นะคะ อย่างแรกอย่างตอนแรกนะคะ ที่เราแบ่งคือเราจะแบ่งคออยู่ที่ 1 2 3 4 4 ดอกใช่ไหมคะ แขนก็จะอยู่ที่ 1 2 นะคะ พอเราถักไปมันก็จะ ตามลักษณะของลายเลยนะคะ มันก็จะขยายเป็น นะคะ ด้านหน้านี้ตอนแรก 4 ใช่ไหม มันก็จะขยายเป็น 1 2 3 4 5 นะคะ มันก็จะขยายเป็น 5 ดอก พอเราถักไปตามสเต็ปตามแบบของลายนะคะ ต่อมามันก็จะ ขยายเป็น 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมคะ ว่ามันจะเริ่มขยายทีละดอก ไม่ว่าจะเป็นด้าน หน้าหรือด้านหลัง หรือด้านหลังนะคะ จะเหมือนกันเนาะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจำนวนดอกเหมือนกัน แล้วก็ ตรงช่วงไหล่นะคะจำนวนดอกก็จะเริ่มขยายทีละ1ดอกเหมือนกัน เรามาดูนะคะ ครูก็พยายามที่จะหาสีที่แบบเวลาครูสอนแล้วมันเห็นชัดๆนะคะ พยายามไล่ไปสีไหนก็แล้ว สีไหนก็แล้ว มันก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ครูจะพยายามนะคะ จะพยายาม คลิปต่อๆไป เนาะกำลังไล่สีอยู่นะคะ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่ครูได้อธิบายไปว่ามันก็จะเพิ่มเนาะ มันก็จะเพิ่ม 1 2 3 4 นะคะ ด้านข้างเนี่ยที่ด้านช่วงไหล่ก็จะเพิ่มนะ ช่วงไหล่ที่ตรงตอนแรกทำ2นะคะ มันก็จะเพิ่มทีละ1เหมือนกัน เราก็จะเพิ่ม มันก็จะขยายเพิ่มเป็น 4 5 6 7 8 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านรอบอกนะคะ หรือว่าด้านช่วงแขน เราก็จะถักแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ จนได้รอบวงแขนกับรอบอกของเรา วัดจากของเรานะ คะ เราจะถักจนได้รอบวงแขนกับรอบอกของเรา ทีนี้เราพอแล้ว เมื่อเราถักได้รอบวงแขนกับรอบอกของเราแล้ว เราก็จะเชื่อม ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อุ๊ยโทษจ้ะ ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเชื่อม2ชิ้นเนี่ยนะคะ เราก็จะเชื่อมแขนตรงนี้ เข้าด้วยกัน อันนี้หลังจากที่เราได้รอบวงแขนกับรอบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมไอ้2ชิ้นนี้เข้าด้วยกัน ช่วงที่เราจะจบนะคะช่วงที่เราจะจบที่เชื่อมช่วงใต้รักแร้เข้าด้วยกันเนี่ยจะต้องเป็นแถวที่เป็นแถวโซ่นะคะแถวโซ่7แถวแรก เรามาดูนะคะเราจะเชื่อมหลังจากที่เราได้ความยาวของรอบวงแขนกับรอบอกเป็นที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะเชื่อมสองชิ้นเนี่ย ใต้รักแร้เข้าด้วยกัน เราจะเชื่อมแถวที่เป็นโซ่นะคะปกติ เวลาเราจบแถวเราจะจบแบบนี้ใช่ไหม นะคะมันก็จะอยู่แบบนี้ มองเห็นไหม มันก็จะอยู่แบบนี้เราก็ร่นโซ่ปกติค่ะ เราร่นกี่ครั้ง1ครั้ง2ครั้งนะคะเพื่อที่จะให้มันอยู่ตรงกลางเมื่อเราได้แบบนี้แล้วหยิบอีกข้างหนึ่งขึ้นมา ดูนะคะว่าเราเชื่อมถูกไหมช่วงที่เป็นรอบวงแขนนะ หยิบขึ้นมานะคะแทงลงไปนี่ ทำคอทอหรือ X แทงลงไปพันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็พันออกไปเลยง่ายๆอย่างนี้ เห็นไหม นะคะมันก็เชื่อมกันละ ทีนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7นะคะลงนี่เลย โซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7ลงนี้ เห็นไหมคะโซ่3เราไม่มีแล้วนะเรามีแต่โซ่7แล้วนะคะเพราะเราเลิกทำไอ้ช่วงที่เป็นแยกแล้ว เรามาเริ่มโซ่7เลย แล้วเราก็ทำโซ่7ปกติ1 2 3 4 5 6 7นับไป1ช่อง2ช่องลงช่องที่2 1 2 3 4 5 6 7 1ช่อง2ช่องลงช่องที่2 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องที่2 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องที่ ช่องนี้ มันจะเป็นแถว โซ่7นะคะ แถวที่1จะเป็นแถวโซ่จะเป็นแถวโซ่7แถวที่1ลงปกติมานะคะคำว่าลงปกติของครูก็คือลงตามลักษณะของลายคือมัน1ช่อง2ช่อง ลงช่องที่2นะคะก็เหมือนไอ้ที่ทำนี่แหละ ลงวนมานะคะ พอเราถักโซ่7นะคะวนมาถึงอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะคะให้เป็นโซ่7โซ่3เราไม่ใช้แล้วนะ ลงมานี่ โซ่7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7จับตัวนี้มา ลงตรงนี้ อีกข้างหนึ่ง เห็นไหมคะข้างหนึ่งก็แทงไปนี้ พันขึ้นมา พันออกไป ใช้โซ่7นะ แล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7ข้ามมานี่ เราไม่มีโซ่3แล้วนะคะให้ใช้โซ่7หมดเลยนะ เห็นไหม แล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7นะคะลงปกติมานะ ลงปกติมาเลยเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เรามาดูนะคะ เราถักโซ่7วนมาจนเราจะจบแถวกันละนะคะสังเกตยังไงจบแถวก็ตรงนี้ไงนะคะใต้รักแร้เนี่ยตรงที่เราเริ่ม นะคะเราก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7อันนี้ลงตรงนี้นะคะซึ่งเป็นโซ่3เนี่ยนะ เราลงจบโซ่7จะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้ ให้เราร่นมา1ครั้ง ลงมานี่เลยแทงขึ้นมา แล้วก็ดึงออกไป ไอ้จำนวนโซ่7เนี่ยครูจะให้สังเกตนิดนึง จำนวนโซ่7เนี่ยตรงใต้รักแร้เนี่ยมันจะเป็น1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง นะคะจำนวนตรงนี้ที่เหลือมันก็จะต้องเท่ากับอีกด้านหนึ่งนะ คะมันก็ต้องเข้าด้านนี้เหมือนกันนะ มันก็จะต้องได้เท่าไหร่คะ1 2 3 4นะคะได้4เหมือนกัน ที่สำคัญคือถ้าใครถักผิดจะเป็นอยู่ที่4หรือ5ก็พยายามให้ด้านข้าง <laughs> เนี่ยมันเหลือเท่ากันนะคะมันจะได้ไม่เบี้ยวเนาะ อ่ะนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะเมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว มันยังเหลือโซ่7อีก1แถวใช่ไหมคะก็ให้เราลงโซ่7ไปอีก1แถว1 2 3 4 5 6 7นะคะลงมานี่เลย เพราะตามลักษณะลายโซ่7มันจะกี่แถวคะ2แถว นะคะเราก็จะลง โซ่7วนมานะคะอีก1แถวเมื่อเราถักโซ่7อีก1แถวนะคะมันก็ตามลักษณะของลายก็กลายเป็นโซ่7 2แถวใช่ไหม แล้วเดี๋ยว หลังจากที่เราทำโซ่7 2แถวแล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักมานะ